ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ให้ทุกท่านรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปนะครับ ลาวพัฒนานะครับ วันพุธที่ 16 กรกฎาคมนะครับ ก็ใครไม่กดถูกใจคลิปนะครับ กดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับ แล้วกดติดตามด้วยนะพาเพลินไว้เลยนะครับ จะไม่พลาดคลิปไว้ทางต่างๆทางช่องนะครับ คลิปทุกคลิปของทางช่องนะครับก็เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เพราะถ้าใครยังไม่กดถูกใจคลิปนะครับ กดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับ ก็ลาวพัฒนานะครับวันพุธที่ 16 กรกฎาคมนะครับ ก็ 36 นะครับ 36 เน้น 6 นะครับ ต่อนะครับ 31 นะครับ 32 นะครับ 36 นะครับ 39 นะครับ 60 นะครับ 61 นะครับ 67 นะครับ แล้วก็ 68 ครับ ก็คลิปของทางช่องนะครับก็เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับ ก็ถ้าโฆษณาขึ้นมานะก็รบกวนนะครับ อย่ากดปิดอย่ากดข้ามโฆษณานะครับ ก็ดูโฆษณาให้กันด้วยนะครับ